สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้ว ในรายการ ที่ แก๊งสตาร์เกมมิ่งนะครับวันนี้เรามาชื่อตัวนี้กัน ดูชื่อก็พิมพ์ไปมั่วๆอย่างนั้นแหละ ปะ เราจะมาเล่นกัน ดูฝีมือผมกากโคตร กากโคตร แต่แม่งกากแม่งเสือกตัวใหญ่ได้ฮะอะไรวะเอื้อเนี่ยเห็นไหมกากโคตร ยังตัวเล็กอยู่ไอ้ห่า เนี่ยเห็นไหมผมบอกแล้วกากผมกาก กากโคตรน่ะ ฮะ เดี๋ยวเปียงแม่งโคตรกากนะผมเนี่ย เดี๋ยวนะ ทำอะไรไม่ได้แม่งก็มีแต่คนแย่งอะไร อะไรวะ ดึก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 เอาชิบหายกำ นี่มาดู ท่านผู้ชมดู ดูผลงานของผมนี่ก็จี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  ดูดูดูเนี่ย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 กากโคตร ดูดูดู ดูผมกากโคตรอ่ะดูดูดูเนี่ยกากโคตรแหลมยังรอดได้ ตึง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 นะผมเคยวง เนี่ยดูเดี๋ยวผมกากเนี่ยผมกาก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  นั่นนั่นนั่นเนี่ยเนี่ยเนี่ยกากโคตรอ่ะเนี่ย เดี๋ยววงกลมแม่งก็ตาย เรียบร้อยโดนเด็กค่ะ โดนเด็กฟ้า ดึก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 เนี่ยผมชนตัวเล็กแม่งโคตรกากนะ มันเนี่ยเดี๋ยวตัวใหญ่จะมาแบบหาตัวเล็กดูนะครับ ผมชนตัวเล็กแม่งผมโคตรกากอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย มาเดี๋ยวดูตัวใหญ่นะครับเดี๋ยวตัวใหญ่แพ้ตัวเล็กเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไม่ทำอะไรฮะ ดูท่านผู้ชมดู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 ห่างแจ๊บเบลเนี่ยเห็นไหม โคตรกากอ่ะ ทำอะไรแม่งก็ตายเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแถมยังวนคนแม่งก็ตาย นี้มี skin ตัวใหม่ออกลงแล้วนะครับดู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  skin ตัวใหม่ นี่ skin ตัวใหม่นี่ใช้ตัวกำมือไหม ต้องใช้ตัวนี้ ตัวนี้คือตัวโปรดผมเลย ที่ผมรอ ให้มันมา ในที่สุดมันก็มาจนได้เด้อ ตัวเล็กชนะตัวใหญ่ ได้ครับผมเคย ตัวเล็กไม่ชนะตัวใหญ่น่ะ เวอร์โคตรน่ะตัวเล็กไม่ชนะตัวใหญ่อะไรวะ ดู เนี่ย วันนี้ เราเล่นไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวเราก็เก่งเองฮึบรอดได้แล้ว เราเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็เก่งเองเลย ถ้าเราไปเล่นไปเรื่อยๆมันก็จะเก่งได้กับเราเนี่ย โอ้ยฮ่า อ่ะเหี่ยว โอ้ยเขายังไม่ติดท็อป 10เลยเห็นไหมผมกากแค่ไหน ต้องดูนะครับผมกากแค่ไหน ก็จะไม่เล่นกากเลยโอ้ยยาน้ำมันทีมเราด้วยหน้าเราจะด่าทีมคนอื่นแม่งเลย ยินครับท่านผู้ชมเอ้ยไม่ สำหรับคลิปนี้เนี่ย เรายังไม่เคยไปได้ ดูนะครับดูนะครับผมเคยเป็นตัวเล็กนะชนะตัวใหญ่ได้ ดูนะครับดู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  ดู everyone ดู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 นี่ต้องตัวนี้นะ
เรามีแผน
ดูนะครับดูนะครับเดี๋ยวผมจะ everyone ให้ดู
เป็นแผนที่ดี
everyone นี่เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยเป็นไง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 เนี่ย ตัวเล็กชนะตัวใหญ่เขาเรียกว่าตัวเล็กชนะตัวใหญ่ No สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอตัว เดี๋ยวนะ